สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปซื้อ croissant ร้าน James Boulangerie กันนะคะ ซึ่งวันที่เราไปเนี่ยเป็นเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ ทางร้านนะคะก็ยังบริการขายเป็นแบบ Drive Thru หรือไม่ก็สั่งผ่าน Robinhood เท่านั้นค่ะ เมื่อไปถึงนะคะ เราก็ต้องรับเมนูจากพนักงานค่ะ และพนักงานก็จะเสียบบัตรคิวที่หน้ากระจกรถให้เราแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องขับรถเข้าไปต่อคิวค่ะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยก็จะมีประมาณ สอง แถวนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นช่วงหลังฝนตก ปริมาณรถที่เข้าคิวไม่เยอะเลยค่ะ และนี่ก็เป็นเมนูของทางร้านนะคะ ระหว่างที่เรารอเข้าคิวเนี่ย เราก็ดูเมนูไปพลางๆได้เลยค่ะ ด้านนี้จะเป็นเมนู croissant กับขนมต่างๆนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นเมนูกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆค่ะ ถึงคิวสั่งขนมแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องลงจากรถเลยค่ะ เราก็สั่งขนมผ่านในรถ ส่วนขั้นตอนการจ่ายเงินนะคะ ก็จะจ่ายได้ทั้งเงินสด หรือไม่ก็สแกนผ่าน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็เลือกการสแกนผ่าน คิว อาร์ Code เพื่อลดการสัมผัสนะคะ สั่งขนมเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงสิบนาทีค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะว่าจะใช้เวลารอทั้งหมดกี่นาทีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงสิบเจ็ดนาทีนะคะ เราก็ได้ขนมของเราแล้วค่ะ ใช้เวลารอทั้งสิ้นแค่เจ็ดนาทีเท่านั้นค่ะ ค่าใช้จ่ายของเราวันนี้นะคะ ห้าร้อยยี่สิบห้า บาท เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราได้อะไรมาบ้าง ในส่วนของ croissant นะคะ เราก็มี croissant ช็อกโกแลต croissant original แล้วก็ croissant อัลมอนด์สองชิ้นค่ะ นอกจาก croissant แล้วนะคะ วันนี้เราก็ลองสั่งสโคนมาทานด้วยค่ะ อันนี้เป็นสโคนวานิลานะคะ ในเซตของสโคนเนี่ย เขาก็จะมีแยมสตรอเบอรี่กับครีมชีสให้แบบนี้ค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ